อันมักซิดาดอันธรรมศาสตร์น้อยๆน่นะแสีบได้เนาะตัวน,นั้นน่ะเนาะมันมีหัวยาวๆคือว่านมแหลงงะบ้าเรียกว่าเป็นยังเนาะอันนั้นก็เห็นน้ <c oughs> โโาต้องโซดาเจียวเมียนทานเมีงเมียนก้องเอียบนี่เนาะพี่น้อง,องลามังลางน้ำก้น เฮล lo สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาร์เอฟซีเมื่อทุกคนเลยเนาะพบกับซาฟาร์มละกันน้องไม่กิงน้องไม่กิงอีกแล้วเนาะพี่น้องมินิฮาชิมาเฮ็นยั่งไม่กินไปเก็บมัซซีดาโอเคเนาะมินิกะซิพาพี่น้องทุกคนไปเก็บมัซซีดาเนาะพี่น้องไปเบิงเนาะเพราะว่ามัซซีดาไก่หดหยามัซซีดาสุกแล้วเนาะกะมัซซีดาภาษาไทยคนไทยเขาเอิญฝรั่ง อุ้ยแดดซองจนน้าเลื่อมฝรั่งนะพี่น้องนะไปเก็บนากันลองเบิงน้อง,อง,องไปกิงเพื่อนบ็อกซาฟาร์มาอันมักซิดาสุกจนล้นเหมือนแมวส่วนส่วนซาฟาร์มาเก็บเนาะซาฟาร์กับิมาเก็บกับน้องลองเบิงว่ามักซิดาสุกแถบบอลล้นแถบบอลนะเพราะว่าขันทามากล้นซาฟาร์กับน้องกับิเก็บไปให้มูกินนะพี่น้องนี่ตอนนี้ก็มาหดต้นซิดาแล้วพี่น,น้องมาแล้วอุ้ย <c oughs> มีน้นองม่กิงเพื่อนผ่าซาฟามหมาเนาะได้มากนึงบดตังดีๆเด้ได้มากน,งงากนึงแล้วพี่นอ้องอเก็บไปเกลือมูเนาะน้องเพื่อนวามีแต่มากเน่านเอาดีๆขู่แตเกเด้ผู้สาวน้อยผู้บ่าวน้อยเจ้าบุญมาคอยกับบุญมเจ้าคือ,าาคอ,อ,าาคอกันนะนะ นี่เลยพี่น้องมากนี่คือสีสุปยูนี่น้องมิกิ้งมาเก็บมาดูนี่ซ่องมากเนี่ยสุบกบ่เอาไปกินเอาไปกินกพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ยังมาจับหัวไอ้ฟ้าดีด,ด,ด,ดเลยพี่น้องกินมาดูน่ะบอกให้ค่อยๆใส่ผู้สาวนนี่น่ะ เพิ่งนะพุ่น่ะพี่น้องเห็นบ่มักเน่าแหละนี่นมักเน่าเนาะพี่น้องนะอเอนาะอะไรก็เห็ุหน้าที่ไปพี่น้องคนแม้นก็แม้นไปนะคนกินก็กินไปพี่น้องกินข้าวกก๊ะเลยคราบพี่น้องว่านมานัน ว่านเหรอมากินม <laughs> ันอึเขา nhàng ได้ปะลองวางเก็บมันอึมากินอีหนะนี่เลยพี่น้องสุดๆจักต้นว่านเนาะเป็นไงได้ทำทำงานเจี๊ยมแล้วะอะเจี๊ยมแบบเรามากินอันนี้นี่ แบบแว๊บับบวันๆนี่พี่น้องมาเจอกินนมกันเนาะตุ่นๆจักตุเกนเลยบัพาบัปับกัดเอาเลยไม่ลุน้นไม่กินไปนั่งยั้งหันบ่มีบ่านไปยืนเอาไปนั่งยั้งหันค้อดจักเพลงหนึ่งดู nang tôn si da lo ai kong <laughs> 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 <PENG> tang em <laughs> em nang <laughs> <laughs> Năng... gót tôn si da chao phan có nhac mi phieng nang nang co cuoc bao ha de mac chien de mi phieng de ba nang co tho nang co tho gót ba nang nong mi chien lo hit

S <S ยือบอด <S <S บางใหญ่สุดยือบอดตาจงซ่านเนาะ <S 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 นี่เลยพี่น้องซาฟาร,ร์มกับมาก่อนะพนนี่น้องไปกินกระหิวมาคลุกคลุกคลิกคลิกอยู่แซ่เอามาบึง <S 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 ออ้งโอ้ <S <S ได้แต่ซ้ำนี้เนาะพี่น้องนี่ออ <S <S บึ้งดูนี่ ไปล้างก่อนเนาะล้างนำก่อนเอาจานเป็นนี่เนาะพี่น้องล้างล้างนำก่อนนี่ไรล้างแล้วเรียบร้อยเจ็บปะก็คือไปเอามีดมาพากคือกัดเอาพาบ่แซ่บ้พาบ่แซ่บนะรสชาติเพี้ยนติพาแล้วบาก็จะเพี้ยนจัดมาจะเพี้นนึงแต่ fc รอท้านานแล้ว เออข้างที่เหอะไอ้ฟ้ามันติดนี้เอฟจีนอนเม่อกิ้งพุ่นติดมาเด้อกินน้ำกาลไอ้ทุกคนกลิ่นมะขี่ดานมเมื่อกี้กับซสับปะรดกลิ่นบ่บ่เอามีป๊อกทันมากเลยแล้วก็เอามีป๊อกฮะ พาทุกคนมาย้อนอดีตดิสมัยตะกี้เด็กหน่อยหยาดมักซิดาดเมกิ้งเคยหยาดปะมักซิดาหน่วยซัมเบย์หน่วยซันี่ต้าเป็นสีแดงมากเลยิวไฮ้จนยีเนี้ยหยาดจนขึ้นจนตกจนมักซิดาเป็นมักซิดาใจแดงมันปะ เลยฟาร์มเคยหยาดใช่ไหนั้นซ้ำกัมปูนี่ไอซ้โปมืออันมักซิดาดอันธรรมศาสตร์น้อยๆฮะน่ะเสียบได้เนาะตัวนั้นน่ะมันมีหัวยาวๆคือหัวนมแนี่เกินไปก็แค่ก็คือก็ว่าอย่างจุ่ว่าจะจะมันยาวๆแล้วมีม้วเสียอันนี้ให้คุณผู้ช โอเคน้องๆไมกิ making, ้งพร้อมแล้วบ oh, okay, ้อห้องเพลงนี y in, y in, ok in, ่เอฟซีท ok ้าโดนบ้องให้เอฟซีฟังจักเรือนนี่พร้อมเนี่พร้อมแล้วเนาะทีห้องเพลงย่างมินีห้องเพลงสาสนาบอมีโอเคเริ่มเลยคอน้าแข็งก้อนสีเย็นๆใส่จากเราเย็นบ่ต้องมีโซดาเจ้าของห้างพผนแนมบังหน้าว่าเฮาเป็นบ้าหรือว่าเป็นยัง พันบาหู้ว่าเฮาเจ็บกระดอยอยากบอกอีพ่ออีแม่กระยากอ้ายกระยอนผู้บ้าของเฮาเขาเบิดดจสีหามจังใจจึงจังใดกระบอยุ่เสียงอ้ายเบาครับน้องว่า ใส่ขั้นเป็นไปได้ยาทิ้มกันเด้อแจ็บบอมีบอลไว้สาสนาตอนตายให้อายสั่นเด้อน้ำตาสั่งได้สั่งเฟอปั๊มปั๊มปะเปือเสใสหานเราโมนี้สองเฮาค่ะกันด้วยอันนั้นเปนตอนจบละห้องห้องเป็นเพลงภาษาอีเิียนได้ปะ้องเป็นปะ้องไปแปลไปอะเขาค <laughs> Thôi năm <lắm> ngang ngang Hệ chim chóc lít tóc mày long soda chịu mian han măng mian mày hiu Kong yapmundung hai miền vô a te a mai phút đinh môn vô nhu hoi ý hoi ý hoi ý hoi đồng hoi ý vua ý hoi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  เง็นฟ้ามองใน้ตรงนี้เป็นภาษาอิมียนนะเป็นภาษาฮาวนันไลคนสม่าก็ไปะๆเอาโอเคนะทุกคนข้อจบคลิปอย่างแต่เท่านี้นะจบพร้อมกับเพลงน้องใบกิ้งเลยเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และไลค์นะเจอก,กันคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบาย